ครับ ก็ย่างมาพ้อบักไฟป่าเด้อครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันเป็นต้นแบบใดครับ บักไฟป่า แต่มันบ่ทันสุกดีปานใดหรอกครับ ครับ เบิ่งเด้อครับ จักสิส้มจักสิหวาน เห็นหน่วยมันบ่ครับ อู้ เป็นพวงงามๆ สวยๆ แต่บ่ทันสุกครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ หวานบ่ อันนี้ก็บักไฟป่าเด้อครับ เบิ่งบรรยากาศนำป่านำเขา ครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปซิมเบิ่ง หวานบ่ ครับ ก็ขึ้นมาฮอดแล้วครับ เบิ่งบักไฟป่าเด้อครับ นี่บักไฟป่า เบิ่งทางหลังนะครับเนี่ย ครับ เป็นพวงเลย เดี๋ยวจะเก็บชิมดูนะ จะเก็บชิมเบิ่งครับ ครับ สวยๆ เดี๋ยวเก็บชิมเบิ่งก่อน จักหน่วย โอ้ย ส้มครับ ว้า ส้ม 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 แต่ก็แซ่บอยู่ครับ ยังไม่เมื่อยมา ส้มครับ ว้า ส้มก็แซ่บครับ ครับ ลงก่อนเด้อ ทีมงานเอิ้นแล้วครับ ครับ กลับมาพ้อหมากไม้ป่าอีกชนิดหนึ่ง นี่ครับ บักหวดข่าป่าครับ โอ้ หวานครับ หวาน หวาน นี่ครับต้นหนึ่ง จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือบักหวดข่าป่าครับ โอ้ หวานครับพี่น้อง ครับ ไปเบิ่งอีกหลายๆ อย่าง ครับ ตามไป
หวดข่าน้อย ภาษาเขมรเขาเอิ้นโดนกาย
ยกขึ้นสูงๆ เลย ยกขึ้นสูงๆ เลย เออ นั่นแหละ
นี่กิน
หวดข่าน้อย
พวกฟานพวกหยังเขาชอบกินอีเห็น บางเทื่อต้นต่ำๆ เขากินได้ครับ แต่คนเฮานี่กินหวาน รสหวาน
สวยๆ ครับ
หวานหวานหวาน
บักหวดข่า
หวดข่า หวดข่าป่า
โอ้ เป็นตาแซ่บบ่ ยำบ่เจ้า
แซ่บแซ่บ
ไปทางใดล่ะ
เนี่ย
หวดข่าหวานๆ โอ้ หวานครับ ครับ ไปก่อน ทีมงานอื่นแล้ว ครับ กับผลไม้ป่า ผลไม้ป่าครับ สวยๆ ครับ โอ้ แซ่บครับ หวาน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  โอ้ หลายครับ กำลังปลา น้ำปลากำลังสุกเลยครับ ไปครับ ย่างต่อครับ ครับ หลายครับ เดี๋ยวเก็บไปจักหน่อยครับ สวยๆ ครับ ไปเบิ่งอีกครับ เดี๋ยวสิเก็บไปได้หลายอยู่ครับ ครับ ไปต่อครับ ครับ ย่างป่ามาก็มาเห็นหมากไม้อีกแล้วครับ ครับ นี่หมากมะขาป่า หวานคักเลยครับเนี่ย โอ้ อย่างหวานเลยครับ หวานหวาน ครับ โอ้ งามบ่ครับ สวยสวยครับ อยากกินบ่น้อคนเบิ่งนี่ อร่อย อร่อย เพื่อนบักหวดขาป่าครับ โอ้ หวานครับ โอ้ แซ่บครับ ไปก่อนครับ ทีมงานเอิ้นอีกแล้วครับ บาย